สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนการกินเวย์นะครับ หลังจากที่เราออกกำลังกายอย่างนี้นะครับ หลังจากที่เราเล่นอะไรก็ว่าไปนะครับ วันนี้จะมาสอนว่าจะกินยังไงนะครับ มาดูกันนะครับ นี่จะเตรียมแก้วเวย์นะครับ ทุกคนต้องมีนะครับ แล้วก็เลือกปริมาณ อันนี้คือที่เราต้องใส่ก่อน เพราะว่ากันเวย์มันติดก้นนะครับ แล้วก็ใส่ลงไป พอแล้ว จากนั้นนะครับ เราก็เตรียมเวย์นะครับ ต้องยี่ห้อนี้เลยครับ ไบโอวิทรสช็อกโกแลต What are you doing? นี่แล้วคุณก็เปิดมา ตอนนี้เหลือประมาณนี้นะครับ ผมกินมาหลายวันแล้ว มา ออกก่อน I love it. I love it. ให้เราเตรียมเวย์นะครับ ใส่ไปปริมาณ 1 สกู๊ปนะครับ 1 สกู๊ปพูนๆ นะฮะ ดูดิ หน่อยนึง ปึ๊บ เรียบร้อย แล้วก็ปิดฝาเลยครับ ปิดนะครับ Come on come on มาดูครับ น้ำนะครับ ปริมาณการใส่น้ำนะครับ จงจำไว้นะครับ คุณชอบกินน้ำ ทุย คุณชอบกินรสไหนนะครับ ชอบหวาน ชอบเค็ม เอ้ย ไม่ใช่ <laughs> ชอบหวาน ชอบเปรี้ยว เอ้ย ไม่ใช่ ชอบหวาน หรือว่าชอบรสชาติที่ชอบ มันจะมีบอกอยู่นะครับ ใส่น้ำปริมาณที่เราชอบนะครับ ยิ่งใส่น้ำเยอะจะยิ่งจืดนะครับ แต่ถ้าเรายิ่งใส่น้ำน้อย มันจะยิ่งหวาน แล้วแต่เราชอบ ผมก็จะใส่ประมาณนี้นะครับ ก็ใส่ลงไปปึ๊บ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  นี่ประมาณนี้พอ พอแล้วของผม อร่อย รสชาตินี้อร่อยครับ นี่ครับ เวย์มันจะละลายง่ายยี่ห้อนี้ครับ ดูนะครับ นี่ ถ้าโดนน้ำ ถ้าเราแตะตรงนี้นะครับ ปึ๊บ นี่มันจะหายไปเลย เดี๋ยวมาสอนเขย่า สอนยังไง ทำให้ดูครับ อร่อยๆ ปิดนะครับ ปิด ปิดให้มั่นคง ก็กำให้แน่นนะ ทำไง เอาอันดับแรกนะครับ เราจับตรงนี้ อันดับแรกเราจับตรงนี้นะครับ ดูวิธีการเขย่าเลยครับ นี่เขย่ายังไงไปดูนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 มา ต่อไปอีกท่าหนึ่งครับ จับตรงนี้ แต่ของผมเหมือนฝามันจุกไม่ดี ให้จับสองมือ แล้วก็จับที่ขวดเวย์นะครับ แล้วก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อุ้ย แปด เก้า 10 แล้วก็อีกข้างหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 เรียบร้อย วิธีเปิด เปิดนี้ เดียว อย่างนี้แค่